มาลุ้นกันเลยว่าผมจะเปิดได้หรือเปล่า ถ้าผมเปิดได้แน่นอนแหละ ผมจะปั้นแน่นอน สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto วันนี้ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้น แอป UgPhone เป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวัน ถึงแม้ว่าจะปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้ว ปิดหน้าจอโทรศัพท์ไปแล้ว ตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ได้ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ หรือว่ากลัวแบตเสื่อมแอป UgPhone ตอบโจทย์มากๆ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ MVIP ซึ่งแพ็กเกจนี้จะราคาแพงกว่าแพ็กเกจปกติ 1 เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงถึง 3 เท่ากันเลย แพ็ค MVIP แพงกว่านิดหน่อยแต่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าแน่นอน ใครที่สนใจดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เลย ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center เลย ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า 6 ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับ สวัสดีคนทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers ตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้เล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กว่าผมจะได้เล่นแบบจริงๆจังๆก็ปาไปแล้วตี 3:30โอ้โหคือนานมากๆ กว่าที่ผมจะได้เข้าเกมและมาเล่นเหมือนคนปกติเขาเล่นกัน คือกินเวลาไปไม่ต่ำกว่า 5 ชั่วโมงเลยกว่าที่ผมจะได้เล่น โอ้โห ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้ ผมไปเจอปัญหาคือเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Ranger หาย ไม่ว่าจะเป็นเข้าเกมไม่ได้เกมเด้ง login บังคับแบบเด้ง หรือจะเป็นอะไรต่างๆ ผมเจอมาหมดแล้ว วันนี้วันเดียวคือผมเจอปัญหาแทบจะทุกอย่างเลย แต่ไม่เป็นไรในเมื่อเราเข้าเกมได้แล้ว เป้าหมายที่เราเข้าเกมมาก็คือ เราจะมาเปิดกาชาตามล่า Ranger ตัวหนึ่งนั่นเอง ซึ่งตัวนี้ผมไปดูช่องเฮียกรซุดมาคือสุดมาก คือโอ้โหคือมันเก่งอะไรขนาดนั้นสำหรับเจ้าตัวของบราวตัวนี้ หรือว่าบราวนักรบฝึกหัดนั่นเอง ถ้าใครที่อัพเป็นร่าง9ดาวก็จะเป็นบราวนักรบช้างนั่นเอง แต่ว่าร่าง hyper จะเป็นนักรบสายฟ้า โอ้โห แค่ชื่อก็กินขาดแล้ว คนออกแบบคือออกแบบมาสวยมากๆ รอบนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันที่ ID หลักละกัน และที่หลายๆ คนเห็นกันตะกี้แว็บแรกคือ ผมเปิดตั๋วฟรีและดันได้เจ้าตัวของอัศวินมา โอ้โห คือไม่รู้ว่าเป็นความโชคดีหรือว่าเป็นเพราะดวงของผมหรือเปล่า คือผมดันบังเอิญเปิดได้ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรกันนักหนา ก็ไม่รู้ ผมได้แบบ Ranger แสงเยอะมากๆ ไม่มี Ranger ธาตุมืดเลย ID นี้ เราจะมาเปิดกาชาตามล่า Ranger ตัวธาตุมืดให้กับ ID หลักละกันมา ตั๋วที่ผมเตรียมมาทั้งหมดในวันนี้เตรียมมาทั้งหมด100ใบเพื่อที่เราจะมาตามล่าเจ้าตัวของบราวน์นักรบตัวนี้มาลุ้นกันเลยว่าผมจะเปิดได้หรือเปล่าถ้าผมเปิดได้แน่นอนแหละผมจะปั้นแน่นอนและมีโอกาสผมจะทำเป็นร่าง9ดาวแม็กด้วยมาขอให้ได้ขอให้โดนบราวน์ตัวนี้ผมขอเถอะในงบ100ใบโอ้โหแชมเปญไม่เป็นไรถือว่าได้มาเอาไปทำP100ได้อยู่ขอหน่อยโอ้โห7ดาวมารัวๆแบบนี้ไม่รู้ว่าช่วงที่ผมเปิดมีคนแย่งกันเปิดหรือเปล่าเพราะว่าผมก็เปิดแบบช่วงที่มันแบบเกมมันไม่ค่อยหน่วงแล้วสิประเด็นน่ะ ตัวนี้มันเหมือนตัวใหม่มากแต่ไม่ใช่ธีมเลยมาหน่อยขอหน่อยเถอะนักรบโอ้โหไม่ใช่อันนี้ผจญภัยบราวมาหน่อยมันบราวมา2ตัวแล้วโอ้โหแม่มดไม่ใช่ตัวกาชาผมเริ่มล่อยหลอไปทีละนิดแล้วแหละถ้าผมไม่แบบ ไม่กั้นใจเปิดผมคิดว่าตั๋วกาชาผมไหลในน้ำแน่นอนขอหน่อยบราวนักรบฝึกหัดขอหน่อยโอ้โหโรบินฮูดมันจะมาทำไมตัวนี้มาหน่อยเถอะ ผมอยากจะได้โอ้โหเหลือเป็ดโอ้โหแต่ละตัวคือสรรหาจริงๆฮิเมะ60ใบแล้วตอนนี้เราเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วแต่ก็ยังไม่เห็นวี่แววของเรนเจอร์ตัวหน้าตู้เลยส่วนใหญ่ที่ออกให้ผมก็เป็นเรนเจอร์ตัวกิกี้ทั้งหลายและก็เป็นเรนเจอร์ตัวเกลือประจำตู้กาชาด้วยโอ้โหมาละคัด เอามาทำไมตัวนี้ซัลลี่ชุดนี้ผมไม่ต้องการซัลลี่ที่ผมต้องการคือดาวินชีเท่านั้นโอ้โหเรียบร้อยแล้วปี หนวดจิ๋มมาแต่ไกลเลยตัวนี้ มาหน่อยโอ้โหไม่ได้เลย35ตัวสุดท้ายบาวช็อตเค้กอีกแล้วผมขอได้เถอะอัศวินฝึกหัดโอ้โหผมอุตส่าห์ตั้งตัวแบบเป็นบราวอัศวินเริ่มต้นน่ะอย่างน้อยก็ได้หน่อยเถอะโอ้โหไม่ได้ด้วยประเด็นคือให้เจสสิก้าผมมา2ตัว20ตัวสุดท้ายขอคมคมขอคมคมหน่อยโอ้โหบราวนี่นักสะสมผมเปิดถูกตู้ไหมเนี่ยผมก็เปิดถูกตู้แต่ทำไมไม่ออกเลย โคนี่ก็ได้มาไม่ได้บาวก็ขอโคนี่หน่อยละกัน15ตัวสุดท้ายมาหน่อยโอ้โห บาวมาจริงด้วยแต่ดันขี่ก้อนเมฆมาแต่ไกลเลยบาวเทพประยุทธ์โอ้โหแต่ละตัวได้บาวมาก็จริงแหละแต่มันเป็นบาวตัวยุคเก่าหมดแล้วโอ้โห แดเนียลพวนเชิญน้ำแข็ง100ใบไม่ได้ที่ผมแบบ โหไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแหละโอ้โหเรียบร้อยเรือเป็ดจบกันเลยทีเดียวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดู skill กันคร่าวๆแล้วกันเพื่อหลายๆคนยังไม่รู้เกี่ยวกับเรนเจอร์ในรอบนี้ว่าตัวไหนเก่งบ้างมากันที่ตัวแรกเลยตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดก็คือบราวนักรบฝึกหัดเองสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้จะเป็นสายพลังธาตุมืดและจุดยืนให้มาอยู่ที่50คือยืนใกล้มากๆและความเร็วในการเคลื่อนที่ของเขาคือวิ่งติดจรวดกันเลยถึงแม้ว่าจะไม่มี buff วิ่งก็ตามตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาไปใช้คู่กับพวกยามาโตะหรือว่าจะใช้คู่กับจินก็ดีมากๆข้อเสียหลักๆคือตัวนี้จะเป็นตัว buff ห่างป้อมก็คือมันจะวิ่งไประยะหนึ่งแล้วก็จะ buff skill ของมันนั่นเองมันแอบจะเป็นข้อเสียจุดหนึ่งแหละแต่ถ้ามันไม่ buff เลยผมว่ามันน่าจะดีมากกว่านี้แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้งานอีกหนึ่งตัวละกัน ส่วนความสามารถ skill ที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือจะเป็นการอัญเชิญช้างพิทักษ์ออกมาโจมตีนั่นเองก็คือ skill นี้จะเป็นการยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูอย่างต่อเนื่อง3วินาทีแล้วก็จะมีการสร้างความเสียหาย 4,000% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่โจมตีให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังคร่าวๆแล้ว skill นี้ไม่มีการข้ามแต่ว่า skill กว้างประมาณ300ถึง400จุดกันเลยสำหรับ skill ตรงนี้ถือว่าข้ามประมาณนึงละกันมันก็ไม่เชิงว่าข้ามแหละเพราะว่า skill มันลึกเฉยๆสำหรับ Ranger ตัวนี้และก็อีกอย่างหนึ่งคือ cooldown skill นี้ cooldown 4วิฟังไม่ผิดหรอก cooldown skill 4วินาทีโอ้โหมันจะโกงอะไรขนาดนั้นรอบก่อนไลออสเพิ่งทำ cooldown 4วิมาตัวนี้ก็ทำ4วิอีกผมบอกได้เลยว่ามันโกงมากๆเอาตรงๆคือ4วิคือแทบจะไม่ต้องไล่ skill ด้วยซ้ำและอีกอย่างหนึ่งคือ skill ในการไล่ของเขาคือเร็วมากๆแทบจะติดจรวดเลยแหละสำหรับ skill ตรงนี้มันจะเป็น feel เหมือนเสกแบบช้างออกมาแล้วก็เอามาย่ำกระหม่อมทีมฝ่ายตรงข้ามย่ำทีนึงคือผมบอกเลยว่าไปเกิดบ่อแน่นอนอ่ะอีกหนึ่ง skill จะเป็นการอัญเชิญพลังสายฟ้า skill นี้จะเป็น skill buff ก็อย่างที่ผมบอกไปว่า skill นี้จะ buff ห่างป้อมนิดหน่อยแต่ก็มันก็ buff ห่างป้อมเยอะแหละคร่าวๆคือต้องวิ่งมาระยะหนึ่งแล้วก็ค่อย buff แล้วก็เมื่อเข้าตำแหน่งก็จะ buff อีกหนึ่งรอบนั่นเอง skill นี้จะเป็นการเพิ่มพลังชีวิต 500% 7 วินาทีเพิ่มอัตราการหลบทักษะ 50% 7 วินาทีแล้วก็จะมีการฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ 30% ของพลังชีวิตแบบต่อเนื่องอีก 7 วินาทีนั่นเอง skill นี้จะเป็นเกาะเลือดบวกกับฮิวเลือดแล้วก็จะมีการ buff หลบทักษะอีก skill นี้ถือว่าครอบคลุมเลยแล้วก็ buff ค่อนข้างที่ถี่ด้วย skill นี้ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัว meta แหละแล้วก็น่าจะมีหลายๆคนที่ปั้น max เข้ามาเล่นถามว่าบราวยมทูตจะหลุดทีไหมผมคิดว่าไม่น่าจะหลุดเพราะว่ายมทูตมันก็มีข้อดีตรงที่ว่ามันใบลึกใบโหดแล้วก็ summon มันป่วนจริงๆก็เลยทำให้ถ้าใช้คู่กันผมคิดว่ายังไงก็ดีอะถ้าใช้คู่กันผมว่ายังไงก็เก่งแน่นอนสำหรับ Ranger ตัวนี้ความสามารถที่ให้มาเหมือนกับเจ้าตัวของบราวยมทูตเดะเลยคือ barrier สมบูรณ์แบบแต่ว่าไม่ใช่เวอร์ชั่นของ Plus จะเป็นเวอร์ชั่นปกตินั่นเองส่วนอีกหนึ่งความสามารถจะเป็นขัดขวางการผลิตแร่ธาตุหรือว่า combo ตัดแร่เองและความสามารถไฮไลท์ร่าง9ดาวก็คือสร้างร่างโคลนพัดโอ้โห rate การติดคือเวอร์วังอลังการมากๆบอกได้เลยว่าจิ้มทีนึงคือออกมารัวๆแน่นอนสำหรับ Ranger ตัวนี้และที่สำคัญเลย Ranger ตัวนี้ค่าเลือดให้มาสูงแล้วก็ค่าแร่ก็โอ้โหแร่คือมหาโหดมากๆตัวนี้ใช้แร่แบบประมาณ 2,000 กว่าๆเกือบ 3,000 เลยและอีกตัวหนึ่งจะเป็นเจ้าตัวของโคนี่ตัวนี้จะเป็นสายไหวพริบที่ผมมองว่าการใช้งานถือว่าดูดีในระดับหนึ่งเลย ความสามารถแรกจะเป็นหอกแฝดซึ่ง skill นี้จะเป็นการสร้าง barrier 4 วินาที ฟื้นฟูพลังชีวิต 150% แล้วก็ต่อต้านความเสียหายต่อเนื่องให้กับพรรคพวก ซึ่ง skill นี้จะเป็น skill ใหม่เพิ่งเข้ามาใหม่เลย แล้วก็จะมีอีกหนึ่ง skill คือเพิ่มการต้านทักษะในพื้นที่อีก 40% นั่นเอง skill นี้ส่วนใหญ่แล้วหลายคนอาจจะมองเห็นภาพไม่ชัด skill นี้จะเหมือนกับค่าเกียร์ลดความเสียหายเลย แต่ว่า skill ตรงนี้จะเป็น skill ที่เอามาแทนค่า buff ค่าความเสียหาย และ skill นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skill ที่ buff ให้เพื่อนและยืนถึกยืนนานได้แน่นอน และอีกหนึ่ง skill จะเป็น skill damage นั่นเองจะเป็นหอกพันลี้ซึ่ง skill นี้จะสร้างความเสียหาย 3,200 ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ และมีการลดพลังโจมตีของศัตรู 30% เอาง่ายๆ คือจะเป็น skill ที่ไม่ทะลุอมตะ skill ก็แคบก็ไม่ได้กว้างอะไรขนาดนั้น ถ้าอัพไปร่าง hyper damage ก็จะแรงขึ้น ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ส่วนความสามารถที่ให้มาก็เป็นขัดขวางทักษะของฝั่งตรงข้ามนั่นเอง ซึ่ง skill นี้ตอนนี้ยังไม่ติด meta แต่ว่าในอนาคตไม่แน่ เพราะว่า Ranger ตัวเก่งๆก็เริ่มที่จะทำขึ้นมาเยอะแล้ว และผมบอกได้เลยว่าความสามารถนี้มันมีความโกงอยู่ในตัวแน่นอน และอีกหนึ่งความสามารถถ้าเราอัปเกรดเป็นร่าง9ดาวปุ๊บก็ไปลุ้นความสามารถสร้างร่างโคลนพีชีพ หรือว่าจะเป็นความสามารถโจมตีครั้งสุดท้ายได้ ซึ่งมันมีความสามารถที่ดีถึง 3 ความสามารถเลย ก็ถือว่าแนะนำเอามาเล่นได้เหมือนกันสำหรับคนที่ไม่มี Ranger ตัว damage อีกตัวหนึ่งจะเป็นเจ้าตัวของมูนินจาเอง ตัวนี้ความสามารถหลักๆ ก็จะไม่มีอะไรที่โดดเด่นมากนัก เพราะว่ามันเป็น Ranger ตัวกึ่งๆ แทบจะเหมือนกับตัวฟรีเลยแหละ แต่ว่ามันก็มาให้เราเปิด ความสามารถก็จะเป็นดังนี้เลยก็คือตัดไม้ไผ่ ซึ่งความสามารถนี้จะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ เพิ่มความเร็วการโจมตี แล้วก็เพิ่มค่าความเสียหายการติด critical นั่นเอง มันไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย ผมคิดว่าตัวที่ skill แบบนี้ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็น Ranger ตัวไก่นั่นเองอะส่วนความสามารถต่อมาจะเป็นการลดอัตราแม่นยำของทักษะ แล้วก็ลดอัตราแม่นยำของศัตรู และมีการสร้างความเสียหาย 700 ของพลังโจมตี ทุกๆ 1 วิก็จะเป็น damage พิษนั่นเอง ก็เอาไปคูณกัน 77 49 ก็ประมาณ 4,900%ถือว่าหนักแหละ แต่ว่ามันไม่ทะลุ แล้วก็ damage ไม่แรงด้วย ความสามารถก็จะเป็นขัดขวางทักษะของฝ่ายตรงข้ามเหมือนกับเจ้าตัวของโคนี่เลย แล้วก็ความสามารถก็จะเหมือนเหมือนกันเลย ความพิเศษไม่ได้มีอะไร แต่ว่ารอบนี้เกียร์เขาดุจริงๆ เกียร์ที่เขาให้มาในรอบนี้คือจะมาด้วยกัน 3 ชิ้น โอ้โหเขาสลับมาแบบนี้ เอาซะผมงงเลย ชิ้นแรกจะเป็นชิ้นอาวุธ ซึ่งค่ามันจะเป็นพลังโจมตีรวม อัตราโจมตีโดนแน่นอนของทักษะ แล้วก็ลดระยะการสร้าง Ranger ใหม่ ซึ่ง option skill plus จะเป็นยกเลิกภาวะ อมตะของศัตรูอย่างต่อเนื่องเอง ซึ่งเกียร์ชิ้นนี้บอกได้เลยว่าติดให้กับบาวล็อกเกิดแน่นอน และดีมากๆด้วยสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ และอีกชิ้นหนึ่งจะเป็นเกียร์ป้องกัน ชิ้นนี้จะให้เป็นค่าพลังชีวิตต้าน skill แล้วก็ลดแร่มา ซึ่งมันเป็นค่ามาตรฐานอยู่แล้ว ผมคิดว่าใครๆก็อยากจะได้แหละเกียร์ชิ้นนี้ และที่สำคัญเลยค่า skill plus จะเป็นเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ ซึ่งเกียร์ชิ้นนี้แหละจะเป็น key หลักให้กับ Ranger ตัวบิน หรือไม่ใครจะเอาไปใส่ให้ตัวภาคพื้นก็ได้ ตัวพวกแบบกินโทคิหรือว่าตัวพวกแบบยามาโตะพวกนี้ผมบอกได้เลยว่า buff เคลื่อนที่ได้เร็วมากกว่าเดิมแน่นอน อย่างเช่นตัวยามาโตะปกติแล้วมัน buff 190%ถ้าบวกนี้ไปอาจจะมีถึง 200 กว่าเปอร์ได้เลย แล้วก็ buff ทีนึงคือติดจรวดเลย และอีกชิ้นหนึ่งจะเป็นวิทยุนายสถานี ซึ่งเกียร์ชิ้นนี้จะเป็นค่ามาตรฐานเลย จะเป็นหลบ skill ต้าน skill แล้วก็ลดแร่ skill พัดจะเป็นเพิ่มอัตราการหลบทักษะ N% นั่นเองก็ถือว่าดีมากๆสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ใส่ให้ตัวไหนก็ได้ใส่ให้สายพลังที่เป็น buff หลบ buff ต้านหรือว่าจะใส่ให้เจ้าตัวของบราวสยามตัวนี้ก็ได้เหมือนกันผมคิดว่าทั้ง3ชิ้นนี้ดีหมดเลยใครที่พอมีงบก็ไปจัดกันได้และที่สำคัญไปกว่านั้นเลยในกล่องการันตี มันมีการเอาเกียร์เก่ากลับมาขายในรอบนี้เหมือนกันซึ่งถ้าใครที่เปิดยันกล่องการันตีผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆแน่นอนซึ่งในกล่องการันตีตรงนี้จะมีธนูคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นเกียร์อาวุธโดนแน่นอนของสายพลังที่ดีมากๆแล้วก็มีโล่สะท้อนจันทราของสายไวพิษที่ดีมากๆเหมือนกันและที่สำคัญไปกว่านั้นก็มีหวีสับดอกไม้ปีใหม่ด้วยถือว่าดีทุกชิ้นเลยแล้วก็เป็นการนำกลับมาขายในรอบปีด้วยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มมากๆแต่ที่สำคัญก็คือมันมีเกียร์6ดาวด้วยแหละอันนี้ก็ไม่อยากจะรู้เลยสำหรับเกียร์ชิ้นนี้อ่ะก็ประมาณนี้กันส่วนใครที่อยากจะเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers หรือว่าอยากจะเติมแพ็กเกจที่เพิ่งเข้ามาใหม่ที่เป็นแพ็กเกจเกียร์หรือจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็ตามก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจนามาค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายก็เปิดมานานกว่า6ปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่อยากจะจัดแพ็กเกจไหนเป็นพิเศษก็สามารถแคปรูปเข้าไปสอบถามกันได้ที่ร้านเจนามาค้า Top Up Center ได้เลยหรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone อยู่อยากจะเติมแพ็กเกจรายวันหรือว่าแพ็กเกจรายปีก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจนาพท้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ก็จริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ